ให้วัดกันตรงๆ คู่นี้ถ้าแต่งกันไป ใครจะแอบนอกใจใครก่อนคะ เพราะดูทรงยังไง ก็ไปไม่รอด เป็นคู่ที่ผีเห็นผีมาก ติ่งแต่ไม่ต้องสารแหน่มาบอกมาเม้นนะคะ ว่าอย่าไปเสือกเรื่องของมัน อย่าไปยุ่งเรื่องของเขา เหตุฉันจิตอาสาทุกเรื่องเพื่อความบันเทิง และก็ไม่ได้อิจฉา ที่หมอลำมาลี่ถูกศาลตัดสินจำคุก ใส่กุญแจมือลงใต้ถุนศาลเพราะแพ้คดีให้อีกี้ ไม่ต้องดิ้นนะคะติ่ง ขอร้องเลยค่ะ เธอคิดสภาพกันนะ ทุกคน คนหนึ่งยี่สิบสามเตะบอล เหอะเพื่อนฝูงวัยเดียวกัน อีกคนแก่ขาวแม่ สามสิบเจ็ด ปิ้งตามต้อยต้อยต้อย ไปเตะบอลไปเฝ้าผัวเด็ก กลัวมีชะนีน้อยมาติดผัว มันโคตรจะต่างคนละขั้วเลย เหมือนมาแตวชอบดูพี่เบิร์ด แต่แม่เหนื่อย ก็ฝืนพามาแตวไปดูพี่เบิร์ด ถ้าเป็นฉันนะ มีเงินก็ซื้อกินเอาค่ะถ้าหิว หิวเมื่อไหร่ก็แวะไป ไม่มีซ้ำ ไม่ผูกพันสบายใจ ถ้าจะเคี่ยวต้องเคี่ยวอย่างสมอง ทุกวันนี้ โลกเปลี่ยนแล้ว แต่เรายอมรับความจริงและอยู่กับปัจจุบันสบายใจ เลิศที่สุด ที่สำคัญ กับการ เอฟ ซี จะชอบหนังมากขึ้นด้วย ไม่ต้องมีคนมาหาร เงินก็มี ชีวิตก็มีความสุข ได้อยู่กับลูกแบบสบาย ใช้ชีวิตแบบเลิศๆ ดาราหลายคน เขารวยกว่าหล่อนตั้งเยอะ เขาก็เป็น single mom สวยรวยจบเลิศที่สุดนะคะ ฉันคิดไว้แล้วว่า ยังไงเขาก็ต้องเลิกกัน แต่งไม่เกินสามปีหรอก เผลอๆ ตอนเลิกกัน ออกมาแฉเพื่อแย่งสมบัติกันด้วย แต่ฉันยังไม่กล้าพูด เดี๋ยวอีพวกติ่งแตดมันจะบอกว่าฉันอิจฉาเขา ตามประสบการณ์ที่ผ่านมา บอกเลยรอดูตอนต่อไป ตามสเต็ปนะคะ มันก็เรื่องของนางนั่นแหละ แต่ใครใช้ให้นาง อยากมันนามันโนก เอาคลิปออกมาโชว์เยอะแยะ อวยผัว ตั้งกล้อง อวดผัวอวยผัว ทำเป็นแอบกล้องไว้หลังรถ ให้ผัวมาจูบมาหอม แล้วอวยบอกว่าผัวรัก ถ้าวันไหนเลิกกัน มันก็ไม่แปลกนะ ที่คนเขาจะสมน้ำหน้า เรื่องส่วนตัวมันก็จริง แต่ใครใช้ให้นาง เอาเรื่องผัวผัวเมียเมีย เรื่องส่วนตัวในครอบครัว ออกมาโชว์ในที่สาธารณะ ทำเหมือนว่ารักกันป่านจะเกินกิน ถ้าวันไหนเลิกกัน คนเขาจะลุมย่ำ ลุมสมน้ำหน้า มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกค่ะ เพราะตอนได้กัน มันก็ออกตัวแรงทั้งคู่ แมงดาก็ปากดี มาลีก็ปากแซบ อยู่ด้วยกันบรรลัยจริงๆ สังเกตไหมล่ะ ตั้งแต่มีผัวใหม่คนนี้ ตั้งแต่ไอ้ลิเกเข้ามาในชีวิตนาง ทำไมนางถูกฟ้องไม่เว้นวัน ไม่เว้นตั้งแต่อดีตผัว ที่ฟ้องหมิ่นประมาท ตัวเองเป็นคนมีชู้แท้ๆ กลับไปโยนความผิดให้ผัว บอกผัวเป็นเกย์เป็นกระเทย ผัวไม่ดูแล แล้วหมาที่ไหนวะ มันไปดูแลที่ห้องคลอด ตอนคลอดลูกคนหนึ่งคนสอง ผัวก็ไปเช็ดเท้าเช็ดตีน เช็ดตัวให้ ดูแล เปลี่ยนให้ทุกอย่าง เลี้ยงลูกอาบน้ำป้อนข้าวลูกทำให้หมด แล้วนางยังมีหน้า ไปนั่งไลฟ์สด ยกสามนิ้วสาบาน บอกว่าไม่ได้จับนอกใจผัว แต่แค่ชอบพลังบวก เพราะผัวไม่ใส่ใจ ผัวเป็นเกย์เป็นกระเทย นี่คือข้ออ้าง ของคนที่ทำผิดศีลข้อสาม ถ้าเธออยากเลิกกับผัวเธอจริงๆ ทำไมเธอต้องดึงชู้ ดึงพลังบวกเข้ามาทำร้ายจิตใจผัวล่ะ ถ้าเธออยากเลิกกับผู้ใหญ่บ้านจริง ทำไมเธอไม่ขอเลิกตรงๆ หรือพูดเหตุผล ขอจบกันด้วยดี แบ่งทรัพย์สินคนละครึ่ง ให้มันเสมอเท่าเทียมกัน แต่เธอเลือกชักศึกเข้าบ้าน เอาชู้เข้ามา กระทบไหล่ผัวตัวจริง แล้วบอกว่าผัวตัวจริง เป็นคนไม่เอาไหน เป็นเกย์ชอบเที่ยวบาร์โฮส อดีตผัวทนไม่ได้ ก็ขอเลิก พร้อมออกมาเปิดโปง มันก็สะสมแล้ว แต่หล่อนก็ไม่สำนึก ที่จะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนกระทำ จับอย่างบ้านหน้าบ้านโหนก หาผัวใหม่ไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับไอ้แมงแคง โดนมันสูบ โดนมันปอกลอก จากเงินสองร้อยล้าน เหลือติดบัญชีไม่ถึงสองล้าน เอาไปละลายจนหมด กลัวอดีตผัวทวงคืน แม้แต่สลึงเดียว เธอก็ไม่ให้ อดีตผัวออกมาตัวเปล่า มันสมควรแล้วใช่ไหม ที่เขาจะกระทำกับเธอแบบนี้ จริงๆอดีตผัวเขาไม่ได้อยากฟ้องนะคะ แต่เพราะหล่อนลนหาที่เอง ปากดี ปากแซบ ใส่ร้ายเขาไม่เลิก แม่ใหญ่นักสาบาน มันก็ต้องได้รับหมายแบบนั้นแหละ มันก็สมควรแล้ว ฉันว่าฝ่ายชาย ที่เป็นผัวใหม่นาง มันยังเด็กและมันติดเพื่อน มันชอบไปเตะบอล ที่อยู่กับเพื่อนผู้ชาย หล่อนก็มองดูพฤติกรรมมันด้วยนะ ไม่ใช่ที่มันชอบออกไปหาเพื่อนผู้ชายบ่อยๆ มันจะมีรสนิยม ชอบเพศเดียวกันหรือเปล่า เพราะหล่อนพอแก่ก็เหี่ยวก็ยาน อายุอานาก็จะสี่สิบแล้ว มันคงไม่ฟิตฟัง ดังปึง เหมือนเด็กรุ่นอ้อๆที่อายุไล่เลี่ยกันหรอกนะ ถ้าเธอยังตามใจผู้ชายคนนี้อยู่ มันก็อยู่ได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ชายต้องการอะไร แล้วผู้หญิงมันให้ไม่ได้ เมื่อนั้นนับวันรอได้เลย ยังไงมันก็ต้องเลิกกัน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ฉันคิดว่า ยังไงไอ้แมงแคง มันก็ทนมาลีได้อีกไม่นานหรอก เพราะมันก็เป็นคนแสวงหา ชอบสาวสวยๆ นมใหญ่ๆ คงไม่ชอบอะไรกลวงๆ แบบมาลีนะ พูดได้ไหมเนี่ย แมงดา เพราะมันชอบสาวๆ ขอดูอูสุสาวๆ เขาไปทั่ว แล้วต้องทนดูจิมี่ลีแพร แถมกินแรงแบบนี้ไปนานๆ มันคงทนไม่ไหว แต่ที่อยู่ทุกวันนี้ เพราะมันมีตัวเดียวเท่านั้น ดูหน้าตามันเวลาไลฟ์สดสิ ไม่สบอารมณ์มากๆ